เพราะฉะนั้นมาคุยกันดีกว่านะคะว่าเอ๊ะแล้วใบอนุญาตนี้ license นี้นะคะมีนัยยะนะคะต่อการดำเนินธุรกิจอย่างไร
อืม
หรือว่าใครก็ตามนะคะที่ปลูกได้ก็ต้องมาให้ RBF สกัดเท่านั้นนะคะพูดคุยพร้อมกันกับคุณหมอนะคะแพทย์หญิงจันจิดารัตนภูมิภิญโญนะคะกรรมการบริษัทบมจ. R&B Food Supply อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
คุณหมอจันจิดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ครับคุณหมอแรกทีเดียวเลยพอได้ยินบอกว่าได้ใบอนุญาตในเรื่องของการสกัดก็คือส่วนของการผลิตนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแล้วมันมีนัยยะสำคัญอย่างไรต่อทั้ง supply line เลยนะครับของธุรกิจกัญชงครับ
ค่ะ ก็นัยสำคัญของใบอนุญาตเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายในเรื่องของ2ส่วนก็คือในเรื่องของกฎหมายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ supply chain ของธุรกิจนี้นะคะ
อืม
ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยใบนี้สำคัญยังไง เพราะว่าใบนี้เนี่ยเป็นใบเดียวที่อนุญาตให้เราทำการสกัดช่อดอกได้นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นส่วนเดียวของต้นกัญชงที่ยังไม่ได้ปลดล็อกให้สามารถใช้เป็นอาหารทั่วไปได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นใบรากหรือว่ากิ่งก้านเนี่ยเราสามารถเอาเข้าโรงงานทำประกอบอาหารได้เลยนะคะ
อือหือ
แต่ว่าในส่วนนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่ค่อยมี CBD แล้วก็ไม่มีทั้ง THC ทำให้ไม่มีความเสี่ยงที่จะเอาไปทำเป็นสารเสพติดได้นะคะ
อืม
ดังนั้นก็จะใช้ในโรงไหนก็ทำได้นะคะแต่ว่าช่อดอกเมื่อเรา
ค่ะ
harvest ออกมาแล้วเนี่ยมีได้2ทางก็คือ1นำไปส่งออกนะคะ เอาไปขายโรงงานยา ที่ได้รับอนุญาต
อืม
หรือนำมาขายให้กับโรงสกัดนะคะ ซึ่งได้รับใบอนุญาต เพราะว่าเรายังถือว่าช่อดอกเนี่ยเป็นสิ่งเสพติดประเภท 5 อยู่นะคะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นโรงอาหารทั่วไปจะไม่สามารถรับช่อดอกเข้ามาได้นะคะ
อือหือ อันนี้คือกฎหมาย
ค่ะ ในส่วนของกฎหมาย ดังนั้น ตัวเนี้ยก็เลยเป็นตัวที่คนถามว่าทำไมมันขอยากจัง
อืม
อืม
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่โรงเนี้ยมันไม่ใช่โรงผลิตอาหารนะคะ
อืม
เราจะต้องขอตามมาตรฐานของการขอโรงงานผลิตยาเสพติด
อืม
อืม
ดังนั้นมาตรฐานเนี่ยก็จะสูงกว่า แล้วก็มีการตรวจเนี่ย ซ้ำซ้อนหลายครั้งมากนะคะ เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
ในส่วนของความจำเป็นของใน supply chain เนี่ยค่ะ สารเราอยากจะให้มองว่าตัวกัญชงหรือกัญชาเนี่ยก็เป็นพืชอย่างหนึ่ง
อืม
ที่ให้สารสกัดออกมานะคะ ช่วยสารสกัดเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ทั้งในด้านของอาหารการแพทย์เครื่องสำอางอาหารเสริม
อืม
นะคะ ในเมืองนอกเนี่ยก็มีการใช้สารสกัดอื่นๆ ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนเนี่ยสตรองเรื่องอะไร
ค่ะ
อืม
ถ้าจะพูดง่ายๆ เช่นสมมุติเราเคยไปเกาหลีแล้วเราก็ไปซื้อครีมเอามาทาเราก็ว่าดีเป็นครีมสารสกัดจากหอยทากใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ทีนี้การที่เราจะได้ครีมที่มีคุณภาพดีออกมาทาแล้วมันได้ความชุ่มชื่นอย่างแท้จริงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ในบริษัทครีมเนี่ยเขาก็จะต้องไปเอาเมือกหอยทากสกัดเนี่ยมาใส่ในครีมถูกไหมคะ
อืม
อืม
ดังนั้นมันก็จะต้องมีบริษัทตัวกลางที่เอาหอยทากเนี่ยค่ะมาสกัดเอาเฉพาะเมือกที่ดี
อืม มาสกัด
แล้วก็เอาไปส่งโรงงานครีมหรืออาหารเสริม
อืม
ทีนี้คงไม่มีใครที่จะไปจับหอยทากเป็นๆน่ะ แล้วเอามาใส่ลงในโรงงานครีม
<chuckles>
มันคงจะเป็นเรื่องที่
อืมอืม
ค่ะทำเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ไม่ดีมากๆ เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อือหือ
ตัว CBD เนี่ยมันอยู่ในรูปช่อดอกก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการสกัดที่ดีหรือได้สารสกัดที่ดีออกมาเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบถึงผลผลิตปลายน้ำทั้งหมดว่ามันจะออกมาเป็นผลผลิตที่ไม่มีคุณภาพ
อืม อือหือ
นะคะ ดังนั้น
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดกระแสแค่แวบเดียวว่าลองใช้ แต่ว่าถ้าไม่ดีจริง มันก็จะไม่เกิดการใช้ซ้ำ
อ่
อืม
ถ้าไม่เกิดการใช้ซ้ำ
า
มันก็จะเป็นธุรกิจที่เป็นแค่กระแสมาแล้วก็จบไป
อืม
ค่ะ ดังนั้นตัวกลางเนี่ยสำคัญมากที่จะทำให้เกิดวัตถุดิบที่ดีให้
ค่ะ
อืม
กับปลายน้ำเนี่ยเอาไปเล่น เอาไป create กัน แล้วทำ product ดีๆออกมา
ค่ะ
เมื่อตัว product เนี่ยมันดีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ในประเทศเราเนี่ยถึงสามารถ claim authority ว่า
อืม
เอ้ยเราเป็น hub นะ ในการทำสิ่งนี้
อืมฮึ
ทำออกมาได้ดีนะ ไม่เชื่อก็ลองชิมผลิตภัณฑ์ปลายน้ำของเราดูสิ
อาค่ะ
อย่างเงี้ยได้ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะถ้าแบบนี้แปลว่าไม่ว่าใครก็ตามถ้าปลูกได้ในอนาคตได้ใบอนุญาตการปลูกนะคะแต่ต้องการสกัดก็ต้องให้ RBF เท่านั้นเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่จะสามารถสกัดช่อดอกหรือ
อืม
CBD เพื่อไปใช้ในทางการแพทย์ในทางอาหารหรือว่าในเรื่องของยาได้ถูกไหมคะ
คือในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้มีแค่ RBF เจ้าเดียว
อืม
อืม
แต่ว่ามั่นใจว่าธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ monopoly เดี๋ยวก็จะมี
อือฮึ
เพื่อนๆนะคะ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นทั้งคู่แข่งเนี่ยออกมาช่วยกันทำ
อา
อืม
นะคะ
ค่ะ
ทำให้ธุรกิจเมื่อ คือหนึ่งการที่เราจะเป็นฮับของอะไรก็ตามเนี่ย supply มันต้องพอก่อน
อืม
นะคะ ดังนั้นก็คือว่าในปีนี้อาจจะมีแค่ RBF เจ้าเดียวก่อน แต่ในปีต่อๆไปเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีผู้ที่ทำการสกัดรายอื่นๆเข้ามาเล่นในตลาดด้วยค่ะ
อือฮึค่ะ
ครับอ่ะคุณหมอจันทร์ทีนี้เนี่ยเราได้ใบอนุญาตทางผมใช้คำว่าตรงกลาง supply chain ละ
อา
ความสนใจที่เราจะมีต่อเรื่องของการปลูก
อืม
รวมถึงการที่เราจะออก Final Product ก็คือปลายน้ำเองเราจะทำไหมครับหรือว่าในด้านปลายน้ำเองเราจะมีการทำงานร่วมกับคนที่เขาจะทำงานทางปลายน้ำคือเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์เลยแผนการ RBF เป็นยังไงบ้างครับ
คือในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกัญชงหรือกัญชาหรือว่าธุรกิจอื่นๆของเราเนี่ย RBF เนี่ยหลักๆแล้วเราจะเป็นหลังบ้านนะคะ
อืม
ที่เคยเล่าให้ฟังไว้ก็คือเหมือนเราเป็นบริษัทยานะคะ
อืม
เราขายยาให้คุณหมอไปเล่น แต่ว่าจะไม่มีบริษัทยาไหนนะคะ ไปเปิดโรงพยาบาลเองนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ค่ะที่ทำก็คือเป็นกลางน้ำที่ดีนะคะ ในส่วนของปลูกเนี่ยมีการขออนุญาตไว้บ้างนะคะ แต่หลักๆจะเป็นการรับซื้อจากเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับใบอนุญาต ซึ่งบางอันที่ทำ MOU กันไว้เนี่ยก็เริ่มได้รับใบอนุญาตกันมาบ้างแล้วนะคะ
อ่า ค่ะแปลว่าเราจะไม่ปลูกถูกไหมคะเราจะเป็นตัวกลางเพียงอย่างเดียว
เราปลูกบางส่วนค่ะเพื่อหนึ่งคือให้มีองค์ความรู้ของเราเองแล้วเราเอาองค์ความรู้เนี้ยไปกระจายให้กับ
อ่า อือฮึ
คู่สัญญาที่เป็นผู้ปลูกให้เราเนี่ยได้ค่ะ
ซัพพลายเออร์ของเรา
เพราะทุกคนก็ใหม่
ค่ะ
ดังนั้น
อ่า
จำเป็นต้องมีแปลงของเราเองบ้าง แต่ว่าไม่ได้ทำเยอะนะคะ
อือฮึแปลว่าเราโฟกัสนะคะที่ธุรกิจที่เราถนัดคือเรื่องของสกัดเพราะว่า
อืม
RBF ก็สกัดสารแต่ละชนิดอยู่แล้วนะคะเพื่อไปทำไม่ว่าจะเป็นยาเครื่องสำอางหรืออะไรก็ตามแต่ทีนี้คำถามคือเราเห็นโอกาสนะคะจากการที่เราได้
อืม อืม
license เจ้าแรกในปีนี้เนี่ยกับทางด้านของตัว CBD อย่างไรหรือมีความเสี่ยงไหนที่เรากังวลในแง่ของการทำธุรกิจนับจากนี้บ้างคะ
ค่ะ โอกาสเนี่ยก็คงเป็นช่วงที่ว่าทุกๆคนนะคะสนใจจะออก Product
อืม
นะคะทำให้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าโรงอื่นยังไม่เปิดเนี่ยออเดอร์ก็คงจะมาที่
อืม
RBF ก่อนนะคะ แต่ว่าธุรกิจเนี่ยก็มีความเสี่ยงแล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะ
อืม
นะคะ เรื่องที่1ก็คือรับผิดชอบในแง่ของคุณภาพของสารสกัดนะคะ อย่างที่2คือต้องดูแลทั้งต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำ แปลว่าปลายน้ำอะค่ะ ถ้าเขา วางการตลาดแล้วว่าจะออกสินค้าตัวนี้ เราก็มีหน้าที่ต้องหามาให้ได้นะคะ เพราะว่าไทม์ไลน์ถ้าเกิดวางไว้แล้วแล้ววัตถุดิบไม่มา
อืม
อันเนี้ยก็จะเสียหายหนักนะคะ
อืม
ซึ่งอาจจะมีการโดนปรับหรือว่าเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดีต่อบริษัทก็ได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ในส่วนของต้นน้ำอันเนี้ยหนักเลย เนื่องจากว่ามีวิสาหกิจชุมชน แล้วก็มีเกษตรกรท้องถิ่นที่ได้ทำ MOU กับ RBF เอาไว้แล้วนะคะ
อือหือ
ซึ่งแปลว่าเขาจะต้องขายให้กับ RB เท่านั้น
อ่า
ดังนั้นหน้าที่ของ RB ก็คือจะต้องหาออเดอร์มาป้อน
อืม
ให้กับเกษตรกรเหล่านี้ให้ได้ นะคะ เพื่อที่ว่าเกษตรกรจะได้เป็นการ
ค่ะ
secure รายได้ เราไม่อยากจะเห็นการปลูกออกมา
อ่า
แล้วไม่มีคนเอา
อืม
ค่ะ
นะคะ ถ้าไม่มีคนเอาโรงสกัดก็ต้องเป็นผู้รับซื้อขึ้นมาเก็บเอาไว้ก่อน
อืม
นะคะ ตรงนี้ก็มีความเสี่ยงในแง่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
นะอ่ะชัดเจนอ่ะ
ทีนี้ถ้าดู capacity ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาแค่ไหนล่ะคะเรา cap ของเราในแง่ของ supply ที่จะมีการส่งจากบรรดาวิสาหกิจต่างๆเพื่อจะตอบรับกับความต้องการตรงนั้นเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังตรงส่วนนี้ได้ไหมคะ
หมายถึงยังไงนะคะอีกนิดนึง
หลังจากเราได้รับประกาศแล้วว่าเราสกัดได้ผลิต
ค่ะ
อืม
ได้แล้วเนี่ยนะคะออเดอร์มาหรือยังแล้วก็ supply พร้อมหรือเปล่า
คือออเดอร์ค่ะมีรอบ้างแล้วนะคะแต่อย่างที่บอกก็คือตอนเนี้ยใบปลูกเนี่ยยังไม่ค่อยออกเลยเ
อืม
อ๋
อ
ดี๋ยวแต่ว่าก็
ื
อ
คือจะออกตามกันมาแหละไม่คิดว่าไม่นานหลังจากนี้นะคะดัง
ม
ค่ะ
นั้นกว่าจะได้ปลูกจริงๆก็ตามที่ประเมินไว้คืออาจจะปลายกรกฎาถึงสิงหานะคะ
อืม
อ๋อ
ทีนี้ต้นโต 4-5 เดือนก็คิดว่า
อืม
ใน Q4 ท้ายๆเราอาจจะเริ่มเห็นรายได้หรือต้องไปปีหน้าเลย
อืม
แปลว่ารับรู้รายได้น่าจะ Q4 ช่วงปลายหรือปีหน้าเลยมากน้อยแค่ไหนคาดการไว้ไหมคะตัวเลข
เรื่องตัวเลขสงสัยต้องถาม CFO นะคะ
อือฮึ
<laughs> ได้ค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณนะครับคุณหมอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอกาสมีแต่ความรับผิดชอบก็สูงนะคะเพราะว่าตั้งต้นน้ำนะคะก็คือคนปลูกเนี่ยก็ต้องดูคุณภาพแล้วก็ต้องรองรับให้เพียงพอกับความต้องการด้วยกับปลายน้ำก็ต้องส่งออเดอร์ให้ทันตาม
อืม
deadline นะคะซึ่งก็เดี๋ยวคงมีเพื่อนๆนะคะที่คุณหมอจะบอกว่าทั้งเพื่อนและคู่แข่งที่จะตามมาอีกที่จะเป็นผู้ผลิตแต่ว่าจะไม่ได้ไปโฟกัสต้นกับปลายจะให้น้ำหนักกับกลางน้ำค่ะ
อืม